จากกรณีที่บิวภูริพลบุญสอนนักวิ่งหนุ่มชาวไทยวัย 17 ปี เกิดอาการบาดเจ็บระหว่างวิ่ง 200 เมตร รอบชิงชนะเลิศ ในศึกซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา เมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมที่ผ่านมา โดยสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยต้องหานักวิ่งแทนบิวในการแข่งขันวิ่ง 4x100 เมตร ล่าสุดสมาคมกีฬากรีฑาแห่งประเทศไทยเปิดเผยว่าสตาฟโค้ชได้ปรึกษากับคณะแพทย์ ลงความเห็นให้บิวถอนตัวจากการแข่งขันทุกรายการ เพื่อพักฟื้นร่างกายจากอาการบาดเจ็บ ซึ่งแพทย์ประเมินอาการเบื้องต้นให้พักอย่างน้อย 1 เดือน โดยในรายการวิ่งผลัด 4x100 เมตรชายได้วางตัวโอ๊ตธวัชชัยหีมเอียดเข้ามาวิ่งในทีมแทน ขณะนี้ทางสตาฟโค้ชกำลังเร่งหารือกันในรายละเอียดการวางตัวในแต่ละไม้ของนักวิ่ง ที่ประกอบไปด้วยเฉาก๊วยชยุทธคงประสิทธิ์ ต้าสรอัดดาบบัง ดอนสิทธิพรดอนไพที และโอ๊ตธวัชชัยหีมเอียดสำหรับโอ๊ตธวัชชัยนักวิ่งวัย 19 ปี เคยเข้าร่วมแข่งขันเยาวชนชิงแชมป์โลกร่วมทีมกับบิวภูริพล โดยคว้า 6 เหรียญทองจากการวิ่ง 100 เมตร 200 เมตร 400 เมตร วิ่งผลัด 4x100 เมตร ผลัดต่างระยะและวิ่งผลัด 4x400 เมตร